Okay, so our metal bin is on the back fence line there.
I also want ice cream.
Uh, so just as far into the bin as you can get it, and just make sure you're two meters away from other users. I think we got a few people heading that way.
Pink ice cream.
อันนี้เป็นที่ทิ้งขยะเขานะเนี่ย เราเอาบาร์บีคิวเตาบาร์บีคิวมาทิ้งกันเนี่ย เอาเตาบาร์บีคิวมาทิ้ง เขาเกะกะเขา เราไม่อยากทิ้งเนี่ยเนี่ยเว้ยมันเป็นแบบเตาเตาเตา charcoal ด้วยนะ แล้วก็เตาเตาแก๊สด้วยนะ มันคนละข้างกันนะ แต่ว่าเขาเกะกะไง มันไม่มีที่เก็บ
Mom, I want pink ice cream.
Okay, we will get it later, okay?
No, I want to get my pink ice cream.
อืม
I want pink ice cream. Mom.
Yeah.
No,
เสียดายนะเนี่ย เราก็ไม่อยากทิ้งนะ
I want to get.
โอเค we have tell daddy เสียดายไม่อยากจะทิ้งนะแต่ว่า มันไม่มีที่เก็บ
I want to get my pink ice cream.
อืม เมื่อกี้มีคนเอา motorbike มาทิ้ง บอกให้สามี เธอก็เก็บไปสิ เก็บไป motorbike เขาบอกว่าไม่ ฉันไม่คิดว่าจะเอากลับไปได้ ไม่สามารถเอาออกไปได้ สวัสดีค่ะ เดี๋ยววันนี้พาไปช้อปปิ้งสวนต้นไม้ เออไม่ใช่อ่ะเรียกอะไร ร้านขายต้นไม้ดอกไม้นะ หลังจากที่ไม่ได้ออกมาหลายวันดูดิสวยงามมาก เขาเพิ่งเอาต้นไม้มาลงกันนะ อ๋อ Can you do สวัสดีค่ะ Thaila Can you do สวัสดีค่ะ เห็นต้นไม้แล้วสดชื่น สดชื่น
Yeah, I'll leave her inside.
Having fun? Can you do สวัสดีค่ะ Can you do สวัสดีค่ะหน่อยเหรอ No ไม่ทำจ้ะวันนี้ โอเค แต่เขาจะเข็นรถ <laughs> จะมาหาต้นสตรอเบอรี่นะ เดี๋ยวดูราคาก่อนด้วย แพงไหม <coughs> นี่ นี่ต้นนี้ นี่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 มะเขือเทศ มะเขือเทศ เห็นไหม เขาเอามาอย่างงามแล้วเราเอาย้ายออกไปข้างนอกตายเรียบ <laughs> ตายเรียบเลยนะ จะบอกให้ นี่ออกออกลูกเรียบร้อย <laughs> เท่าไหร่นี่ ไม่เห็นบอกราคามาใหม่ ยังพันอันนี้อยู่เลย มาใหม่ มะเขือเทศสวยมาก เนี่ย สวยมากเลยเนี่ย ไม่แพงนะ เท่าไหร่แล้วเนี่ย ยี่สิบหกดอลเอายี่สิบหกดอลเหรอ ไม่แพงนะ โอเคอยู่นะ ห้าร้อยกว่าบาทกระถางหนึ่ง <laughs> ไม่แพงก็แพงเหมือนกันนะ มันมันมีผักหลายผักอยู่ในนี้อะ มีทั้งต้นหอม มีทั้ง basil มีทั้ง ไอเนี้ย อะไรนะ พาสลีย์หรือบาซาเลนทอ พาสลีย์ น่าสนใจอันนี้ <laughs> คุณหนูเขาหนาวเลยเอาเสื้อให้เขาใส่ เขาไม่ยอมใส่เสื้อโค้ชมา เสื้อกันฝนเขาไม่ใส่มา มันเย็นๆอยู่นะ แปด แปดองศา
Mom,
ดอกไม้นี่สวยดีนะ อยู่รวมกันเยอะๆยิ่งสวย นี่ดูเพื่อนๆดูนะ ต้นไม้ที่เขาเอาออกมาขายเมื่อไม่กี่วันที่ผ่านมามันหนาวมากอะเห็นไหม ยังตายเลยของเขาอะขนาดเราไม่ไม่ต้องพูดถึงนะ ที่ย้ายออกไปตายเรียบเลยนะ ถึงไม่ตายก็เลี้ยงไม่โตแล้ว <laughs> นะ ดูดิดูสภาพดิมันจะแบบ มันจะไม่สดนะ มันจะเหี่ยวเนี่ย ต้นอะไรของเขาไม่รู้เนี่ย เหมือนฟักทองเหมือนของเราเลย cucumber เออแตงกวาเนี่ยต้นคิวที่ต้นแตงกวาเนี่ยเห็นไหม ขนาดของเขายังไม่รอดเลยเห็นไหมมันหนาวค่ะ วันนี้อุ่นสุดแล้วเนี่ยแปดองศาไอ้มะเขือเทศเขานี่อะไรเหมือนฟักทองอะนี่แตงกวา เออ นี่แตงกวาของเรา ของเราออกลูกแล้วจะตายแหล่ไม่ตายแหล่นี่แตงกวาของเขาลูกต้นอ้วนกว่าของเราเยอะเลยอ่ะทำไมอ่ะทำไมไม่รู้อ่ะ น่าจะพันธุ์เดียวกันกับที่เราปลูกกันเนี่ย ไฮเดรนเยีย ไฮเดรนเยียทำไมทำไมเขาขายแพงจังเลย ที่ร้านแถวบ้านเราที่ร้านอาหารนั้นนะ ขายอาหาร ถูกกว่านี้อีก ต้นใหญ่ด้วย <laughs> ทำไมร้านนี้ขายแพงจัง ต้นหญ้าอะไรของเขาไม่รู้ หนาวอะลูก ให้ใส่เสื้อไม่เอาละ บอก I don't like it I don't like it <laughs> ไม่มีมะเอ่อไม่มีอ่าสตรอเบอรี่มาหาสตรอเบอรี่ไม่มีเลย ยังไม่มีร้านนี้ คนเยอะมากอะแต่ไม่มีต้นไม้ที่เราต้องการ ดอกไม้มันก็ไม่ค่อยสวยนะ มันหนาวไง ที่สองสามวันที่ผ่านมามันหนาวไง แล้วมันก็วันนี้มันอุ่นหน่อย แต่ว่ามันก็เลยมีสภาพที่เหี่ยวๆนะ ต้นไม้ ต้นไม้ต้นผักอะไรของเขานะ เนี่ย สภาพต้นไม้มันจะเป็นประมาณนี้ มันจะไม่สดใส เพราะว่ามันเพิ่งจะผ่านอากาศที่หนาวเย็นมานะ ซื้อก็ซื้อไม่ลง มันมันไม่สวย สรุปเราจะเอาต้นไม้ตอนนั้นในในกระถางที่ว่าเป็นผักรวมน่ะนะ ปรากฏว่ามันใหญ่มากแล้วก็หนักมาก รถคาร์ทที่เอามามันใส่ไม่ได้ มันต้องเอารถคันใหญ่ที่ไม่มีอะไรกั้นน่ะ <laughs> แล้วมันไม่มีรถคาร์ท <laughs> คนช็อปกันเยอะไง รถคาร์ทไม่พอ มีแต่รถแบบนี้ อันนี้มันรถแบบใส่อะไรไม่ได้เยอะ ตะกะเอ่อ ต้นไม้นั้นมันใหญ่ไง กระถางมันใหญ่ ใหญ่กว่ารถนี้ ได้มาแล้วนี่ <laughs> มะเขือเทศ ผักต่างๆ ผักรวมจ้ะ วางมาแบบเนี้ยเอียงๆ รถคันนี้มันใส่ไม่ได้หรอกแต่เราวางแบบเอียงๆมา นี่มีมีอันนี้ด้วยโหระพาไทยเนี่ย <laughs> Thaila wait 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 มานี่มานี่ คนก็เยอะ ต้นนี้เห็นไหมว่ามันอากาศมันเป็นแบบนี้มันต้นไม้มันก็เลยเป็นแบบนี้เห็นไหมล่ะ มันเป็นต้น อันนี้มันเป็นดอกไม้ เนี่ย อากาศมันหนาวมากเห็นไหมมันเหี่ยวเลยอะ Thaila ดอกนี้สวย ได้ดอกไม้มา ไม่รู้จะซื้ออะไรนะ เพราะว่ามะเออไม่ใช่มะเขือเทศอ่าสตรอเบอรี่มันเห็นมีอยู่ เห็นมีอยู่แต่ว่ามันมันต้นเล็กแล้วก็ตะกร้าเล็ก แล้วก็แพงก็เลยไม่เอานะเดี๋ยวไปถ้าไม่แน่เดี๋ยวไปดูอีกที่หนึ่งนะ ซื้อมา <laughs> ซื้อดอกไม้นี่ก็แบบได้แค่ปีเดียวแค่ season เดียวนะแค่หน้าเดียวนะพอหิมะมาแบบนี้ตายนะแบบนี้ไม่ไม่เหลือนะหิมะมาแบบนี้ตายนะ จะมีแค่ต้นไม้บางชนิดที่แบบว่าหิมะมาแล้วแบบว่าไม่ตายปีต่อไปก็ยังจะงอกนะก็แบบสตรอเบอรี่นะ แต่ว่าแบบนี้ตายเรียบนะปีต่อปีเนี่ยปลูก season เดียวหน้าเดียวก็ตายเลย <laughs> นะมันเป็นไม่ทนไงไม่ทนหนาว แต่นั้นตะกร้านั้นสามีได้ไม้มา